สวัสดีค่ะพี่น้องป้องฝ่ายมือนีคุ้มาดามปุ้ยมาทะเลอีกแล้วค่ะมาออกกำลังกายตอนเช้าๆนะคะแล้วก็มานั่งดื่มกาแฟยูนาาหาดเด้อจา้านี่คือหาดกะลิมค่ะพี่น,อน้องเนาะนี่คือหาดกะลิมมามาดื่มกาแฟให้โลกจำคือคุ้มาดามปุ้ยเด้อจ้าพี่น้องจา่านะคะอันนี้คือกาแฟแมโมดจา้านี่โตกาแฟคุ้มาดามปุ้ยกับยูนาหาดอยูู่้เดียวเด้อจา้านะคะโอเค กรมอนโอ้โหเยอะมากเลยทุกคนอือหือยังไม่ชงเลยนะคะหอมมาถึงนี่แล้วเด้อเออว้าวหอมค่ะทุกคนหอมมากหอมมากค่ะนี่คือโกโก้ค่ะทุกคนเสริมเพิมภูมิคุ้มกันนะคะทุกคนทุกวันนี้ไวรัสยิ่งเยอะเรามาเสริมภูมิคุ้มกันกันด้วย โกโก้มีสมุนไพรตั้ง25ชนิดอยู่ในนี่ส่วนกาแฟก็จะมีสมุนไพรอยู่24ชนิดนะคะทุกคนตัวที่ชูโรงที่สุดก็จะมีทังเช่าสีทองเอลิ้นจือแปะกวยและเกากีนะคะทุกคนมาใส่น้ําร้อนกันเนาะใส่น้ําร้อนก่อนทุกคนโอ้โหสุดยอดนะคะในการดื่มกาแฟของครูมาดามปุ้ยที่หน้าหา กลิมค่ะทุกคนโ oh อ้โหไมก้าเดิมอยู่บ้านโลกไม่จำเนาะสวยไหมถ้าใครชอบนะคะก็กดติดตามช่องนี้ของครูมาดามปุ้ยช่องแม่มดธุรกิจติดเทอร์โบได้นะฮะโอ้โหฮอมมากเลยทุกคนสุดยอดยอดเยี่ยมมากโ oh อ้โหอ่านะคะคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้ฝากกดติดตามกดหัวใจกดคอมเมนต์และกดแชร์ให้ ครูมาดามปุ้ยด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะอ่าดูภาพสวยๆนิดนึงโอเคไหมนะคะนี่ทะเลยามเช้านะคะตอนนี้เวลาก็ประมาณแปดโมงนิดๆนะจ๊ะโอเคสวัสดีค่ะ